สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพามาเบิ่งรถปลูกมันครับ รถปลูกมัน รถปลูกมันครับ เกษตรกรไทยยุคพัฒนาใช้รถปลูกมันครับ มันครับผม โอ้ มีแต่หัวงามครับพี่น้อง หัวยางงามเลยครับ ใช้รถปลูกครับผมพี่น้อง เป็นแถวดีเลยครับ ยกร่องไปพร้อม ใส่ปุ๋ยไปพร้อม เสียบไปนำครับ คนงานบ่ต้องใส่หลาย ใส่คนเสียบคนหนึ่งสองคนเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำบายแฮงครับ ยุคสมัยนี้สำบายครับ บ่ได้ใช้แรงงานหลายครับผม ไหลไวเด้อครับพี่น้อง ใส่รถปลูกนี่ไว หัวงานแบบนี้ใส่คนครับ หัวงานที่ว่ามันว่างจั่งซี้ใส่คนมาสามเอาครับ คนครับกำลังมา เบิ่งรถปลูกแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกแบบหนึ่งครับ แบบใส่คนเสียบครับผม แต่ว่าบ่ได้ย่างเสียบครับ นั่งรถเสียบ ใส่แบบคนเสียบนะครับ ไปเทื่อละสามคลองคือกัน สวยงาม โอ้ย งามแฮงครับพี่น้อง ตั้งระยะเสียบเสมอครับ ใส่รถปลูก อีกแบบหนึ่งแบบคนเสียบครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ พู้นอยู่ไกลๆ พู้นครับ คนเสียบคนเดียวครับ เสียบคนเดียว ผานข้างหน้ายกร่องครับ แบบ แล้วก็ป้อนลง ป้อนลง มีกระโพงใส่ปุ๋ยพร้อม ครับ หม่องหัวงานใส่คนเก็บบ่ครับ ประหยัดแรงงานครับผม เฮ็ดแบบนี้ สองคนผัวเมียก็ปลูกได้ครับผม ไฮ่พื้นบักใหญ่ ลำมันก็บ่ต้องมาคอนครับผม ประหยัด เทิงยกร่อง เทิงเสียบใส่ปุ๋ยไปทีเดียวเลยครับผม เบิ่งวิธีการครับผม เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เบิดแล้วครับผม ยุคพัฒนาครับ นี่ใส่มันจะเป็นครับ เสียบจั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 บ ไวอยู่เด้ครับพี่น้อง ไวอยู่ เสียบจับจับปั๊บ คนเสียบผู้เดียวครับ พอไวกว่าคนเสียบพุ้นนะครับ นี่คือวิธีเอารถปลูกครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกแบบหนึ่งครับ พาเบิ่งอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง ปลูกอีกแบบหนึ่งครับผม แบบใส่คนเสียบ ใส่คนเสียบครับผม แต่ว่าบ่ได้ย่างเสียบครับ นั่งอยู่เทิงรถคือกัน นั่งอยู่เทิงรถเสียบครับผม ไปเทื่อละสามคลองพุ้นเด้ครับ แบบนี้ ไปเทื่อละสามคลอง แต่ว่าใส่คนงานหลาย ก็คือใส่รถปลูกครับ ใส่คนงานหลายแล้วก็เสียเวลาตัดพันธุ์อ้อย โอ้ ตัดพันธุ์มันครับผม ต้องมาฮ้อน ฮ้อนแช่น้ำ นี่ครับ เราต้องมาฮ้อน เกษตรศาสตร์ตัวนี้ ฮ้อนแบบนี้ครับผม ฮ้อนแล้วก็แช่น้ำให้ตามันออกจักหน่อย ว่ามาเสียบครับ นี่คือใส่คนปลูกครับ ถ้าใส่รถปลูก พันธุ์ที่เป็นแบบนั้นครับ แบบนั้นเด้ครับผม จับเป็นลำตั้งเทิงรถเด้อ บัดนี้ใส่คนป้อนลงป้อนลงครับผม ถ้าใส่รถปลูกนะครับ มันจะคือแปลงนั่นครับผม นั่นเพิ่นใส่รถปลูกอยู่นั่นครับ สองคนผัวเมียก็เฮ็ดได้ครับผม ไฮ่แปลงบักใหญ่ก็แล้วคือกันครับผม นั่นคือใส่รถปลูกครับ ถ้าใส่คนเสียบก็สิเป็นแบบนี้ครับผม ลักษณะ โอ้ อยู่กลางไฮ่พุ้นครับพี่น้อง ไฮ่แปลงนี้ใหญ่เลยครับ ประมาณ 30 กว่าไร่นะครับ ไปเทื่อละสามคองครับผม ก็เสียบแบบนี้ ใส่คนนั่งเสียบ คนนั่งอยู่เทิงรถ นั่งอยู่เทิงรถไถครับ แบบนี้ไปเทื่อละสามคอง แต่ว่าช้า แต่ว่าคุ้มครับ ไปเทื่อละสามนะครับ รถค่อยมาเรื่อยๆ ครับผม ช้า นี่อีกแบบหนึ่งครับ เอานี่ปลูกมันทั้งนั้นเลยครับผม อ้อยบ่ค่อยมีครับ มันเป็นราคาดีครับ แนมสุดแสงหูแสงตาครับผม มีแต่อ้อยทั้ง โอ้ย มีแต่มันทั้งนั้นครับ หลังฝนตกครับพี่น้อง เกษตรกรเขาไฮ่ครับผม มีแต่พันธุ์มันครับผม บ่มีพันธุ์อ้อย นี่ก็มันครับ นี่ก็มัน นี่ก็มัน มันราคามันดีครับผม คนเลยเล่น หันมาเล่นมันกันครับ
ครับ เอาเลยครับ เอาเลย
นี่ครับผม วิธีหนึ่งครับผม
อากาศพอดีแล้วนี่
ปลูก <laughs> ปลูกแบบคนเสียบครับพี่น้อง นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับผม แต่ว่าบ่ได้ย่างครับ นั่งอยู่เทิงรถครับผม เนี่ยไปทีละสามคองครับผม จะแตกต่างกันกับใส่รถปลูกครับผม คันใส่รถปลูกก็สิประหยัดแรงงานครับผม นี่สูตรหัวงานนะครับ หัวงานก็มาสามเอา พันธุ์มันเบิดอะครับผม เอาพันธุ์มันครับ มันถูกพันธุ์มัน นี่ครับ พันธุ์เบิดก็มาเอานี่แหละครับผม เทใส่กระโพงไปเลย คนก็นั่งท้าย จับเสียบเอา เสียบเอาครับผม นี่พันธุ์มันที่เตรียมไว้ สำบายครับผม บ่ได้ย่าง บ่ได้ปวดหลังนะครับ ครับพี่น้อง ลักษณะ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม ตัวปอนมัน แรงกดก็คือตัวสองอันหมุนอยู่นะครับผม ถ้าเบิ่งวิธีการครับผม เครื่องมันทำงานนะครับ เสียบจับ จับ เป็นแบบนี้ครับผม ใส่รถปลูกครับผม ประหยัดแรงงาน ตัวใดมันล้มมันหยังก็นำเก็บนำสามเอาครับ สองคนผัวเมียก็เฮ็ดได้ครับ สำบายคัก สมัยคุมื้อนี้ครับพี่น้อง ปลูกมันใส่สี่คน ไปเทื่อละสามคลองพุ้นเด้อครับ บ่ได้ย่าง วิธีการก็สิประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะครับผม ช้าๆ แต่ว่าดี <laughs> บ่ได้ย่าง บ่ปวดหลัง นี่คือวิธีหนึ่งครับผม นี่คือวิธีปลูกมันครับผม ของเกษตรกรไทยครับผม ยุคใหม่ยุคพัฒนาครับผม โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ